เฮ้ยนี่แกคือใครนะ อืมก็จะไปสนฉันต้องการหัวของแกจงเอามาเลยเถอะเอออ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ช่วยดีนะเนี่ยฉันกันไฟ โอ้ช่วยด้วยช่วยก่อนอ้า อ้า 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 อะไรเนี่ยทำไมถึงแกจะกระจอกอะไรขนาดนี้เนี่ยยังควบคุม jetpack ของตัวเองไม่ได้โอ้นี่มันบอสบ้าแล้วเนี่ย ยัง <laughs> ไม่จบไปแค่นั้นหรอกแกคิดว่าพวกเรามีแค่หนึ่งคนก็คือหัวหน้าของฉันเหรอฮะยังมีลูกน้องอยู่เองนะเฮ้ย ลูกน้องลูกน้องเหรอเฮ้ยปิ้วเอ้ายิงไม่ออกอ๋อโอ้ยิงออกเร็ว เออย่า เออฮะฮะฉันน่ะอึดนะแกคิดว่าจะแกคิดว่าแกจะฆ่าฉันได้ง่ายๆเหรอ ฮะ ฝันไปเถอะฉันเล็งแค่หูแก เอออ่า รู้หรือยังว่าฤทธิ์ของฉันมันแรงน่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย เฮ้ย เออเออเออแตกแล้ว ทำเป็นไงน่ะไปพวกเราเลยบ้าง โอ้โหปืนกรอกที่มีแบบเชื่อมยาวขึ้นทำไมมันถึงทะลุดีขนาดนี้เนี่ย เออเออ เออเออเฮ้ยนี่ขนาดฉันยิงหัวใจของแกยังไม่ตายเลยเหรอเออเอ้ยเอ้ยโอ้โหมันอึดขนาดนี้น่ะเออ เออเออเฮ้ยเออ เออโอ้อ้าเออเออ เออแกนี่มันช่างกระจอกจริงๆเออตายด้วย ฝากลูกเมียขายด้วยแล้วเอาตัวมันไปขาย อ้าว เออโอเคเออเฮ้ยฉันก็จับตัวได้แล้วฉันก็จะเอามันไปขายทีนี้แหละฉันก็จะได้ตังค์มหาศาลย่ามันเป็นของข้า ไม่มันเป็นของข้าต่างหากมันเป็นของข้า ลงไปสิเฮ้ยอย่าบัง เฮ้ยเออแกคิดว่าฉันจะตายง่ายๆงั้นเหรอเฮ้ยไปไม่ได้ไงเนี่ยฉันมีเฮอร์โมนรักษานะแต่ฉันไม่ได้เป็นอมตะฉันรักษาได้แต่ถ้าฉันตัวแตกฉันก็ต้องเออให้เพื่อนเย็บให้แต่ตอนนี้ฉันไม่มีเพื่อน มันจะตายละเออ เออยิงทะลุสมองเลยโอ้ยแกเออมีดีมีดีขอกำลังเสริม มีดงมีดีอะไรมีดงมีดีอ่าอ่าเออเออนี่ยิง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  ยิงนี่ยิงใส่เป้ายิงใส่เป้าโอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่โอ้ยหูมองเหรอหูมองเหรอแกลืมไปแล้วว่าฉันมีปืนเหรอเออโอ้ยฉันมีมือบังนะมือบังมือบังโอ้ยอ่ะอ่ะมันไปเอาปืนจากไหนวะเนี่ย โอ้โชคดีนะที่ฉันเป็นตำรวจเนี่ย เออตำรวจแล้วเนี่ย แล้วทำไมแกไม่จับฉันล่ะฮะเพราะอยากสู้โอ้ยไม่ฉลาดเอาซะเลยอ่ะว่าฉันไม่ฉลาดเหรอว่าฉันไม่ฉลาดเหรออ่ะนี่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 โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคเอาพอแล้วโอ้ย ไหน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 โอ้เจ้าหมอนี่นี่เองแกนี่เก่งแกก็เก่งนี่หว่าข้าเพื่อนของเราได้หมดแม้แต่บอสของฉัน ฮะบอสเนี่ยไม่เท่าไหร่เดี๋ยวลูกน้องอ่ะอย่างพวกแกเก่งกว่าหัวหน้าแก อ่ะน่าเป็นไปไม่ได้เพราะหัวหน้าของฉันคือฉันต่อสู้วิชาหมัดไฟเออหมัดไฟนี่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 ไหนวะไม่เห็นมีหมัดไฟฟงไฟอะไรเลยนี่ไงเออเฮ้ยโอ้เออเออบอกแล้วเป็นของจริงเว้ยเออเออไอ้โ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 หแก เออ เออไอ เออโอ้ยโอ้ยอาแอเออเออ เอาทำไมแค่นี้วะเนี่ยทำไมแกไปจองอะ What? โอ้ยโอ้ยไม่โอ้ย โอ้ใช่ฉันน่ะไม่ไม่นะเพราะฉันก็ฝึกวิชากันไฟมาเหมือนแกเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยไอตัวนี้เก่งกว่าทุกคนเลย แต่หัวหน้ามันฝึกให้จริงเหรออืม จริงๆโอ้ยโอ้ยสมองฉัน โอ้ยรอมันนี่ซะมาให้ฉันตุ๋ยซะดีๆเฮ้ยมีตุ๋ยด้วย นี่ลองกองไฟไปเลยโอ้ยโอ้โหมือจับเยี่ยมโอ้ยร้อนโอ้ยจะตายไปอย่างทรมานซะโอ้ยมาแล้วโอ้ยเออสมน้ำหน้าโดนเหยียบไฟอ้าวเว้ยทำไมมันไม่ไหม้อ่ะเพราะฉันมีกันไฟไงล่ะเฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะเออเออแต่ท้องเออ เออยิงไข่อีก โอ้เออหัวใจหัวใจเออ พวกแกมันช่างกระจอกจริงๆเลยไม่คิดเลยนะว่าพวกแกกระจอกไงเงี้ยฮะก็แค่ตัวกิ้งกิ้งกิ้งนี่นะ ปิ้วอยู่ไม่ทัน เออ เฮ้ย ฮะ อะไรอะไรนะมันก็ว่าแกบอกว่าแกมีเซลล์เซลล์รักษาเหรอฮะแกคิดว่าแกเป็นคนเดียวนะ ฮะ แกนะไม่รู้ซะแล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่กันที่การฝึกนะมันอยู่กันที่การว่าเราเกิดมาเราส่งพลังได้อะไร ฮะเป็นไปได้ไงอ่ะ ฉันฝึกเต็มที่ที่โรงเรียนเลยนะ นั่นเขาเรียกว่าการให้มันตื่นน่ะซึ่งนายได้พลังมาแต่มันยังไม่ตื่นจึงทำให้มันไม่ทำงานเพราะฉะนั้นนายก็ต้องไปกระตุ้นมัน โอ้ ค่ะหัดรู้เอ้ยหัดเรียนรู้บ้างนะฉันเรียนเกี่ยวกับพลังเว้ย อ่ะยิงพลาดกระจอก ยิงพงยิงพลาดอะไรนี่ อะไรของแกวะ เว้ยเป็นไปได้ไงนี่ เออเออโอ้ยเต็มปากฉันเลยเฮ้ยน้อยนะแกเฮ้ยปากฉันโหเจ็บเจ็บ แกคงพูดไม่ได้นะทำไมแกพูดได้ล่ะ ฮะเพราะฉันกำลังฟื้นตัวเองอยู่ไงล่ะ โอ้โหแกถ้างั้นก็ต้องอย่างนี้แล้วล่ะเย้ยเออโอ้ยไอ้รักษาตัวเองไม่ทันเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ดังนั้นฉันต้องทุบแกอย่าได้ปืนของฉัน อย่า อย่าเออตัวขาดขึ้นมาเลยทีเดียวก็สิเออเป็นไปได้ไง ไม่นะจะทำไมต้องมาจบอยู่ที่นี่ด้วยล่ะมาเออ โอ้กระดูกหัก โอ้ เจ็บหลัง โอ้ยหลังฉันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ เฮ้ย ไม่มีเพื่อนเลยอ่ะฉันอยากได้เพื่อนจัง เฮ้ย นี่นายคือใครน่ะเฮ้ยนายคือใครเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ แกคือสายลับใช่ไหมโอ้โหใจเย็นใจเย็นฉันไม่ใช่สายลับนะ แล้วนายคือใครล่ะฉันคือคนธรรมดา คนธรรมดาเหรออ๋อ พวกเรามาเป็นเพื่อนกันไหมอ่ะผมว่านายคงไม่หักหลังฉันนะ ไม่หักหลังอยู่แล้วโอเคเพื่อน โอเคเพื่อน โอเค และแล้ว เมล่อนก็ได้เพื่อนเป็นคนที่หนึ่ง